สบายดีด้วสบายดีเนาะคลิปนี้เนาะจะมาเทรดด้วยงบ3าเเหรียญเนาะจะเอากำไรร้อเเลยก็ประมาณ6กสิบเหรียญ6กสิบเหรียญประมาณนี้เนาะเบว่าจะสร้างกำไรในบอลเนาะซื้อเลยมั่นใจเนาะดีเนาะซื้อเลยกรณีเป็นแท่งเทียนเว้น่นนส่วนไหลเนาะส่วนไหลมฮาจะมักซื้อเนาะออเดอร์นี้มั่นใจเนาะแก๊สอยู่ในถ้าไม่ตายเนาะเป็นออเดอร์ที่เอามั่นใจเสื่อมันว่าจะขึ้นบิดเขียวได้แน่นอนเนาะโอเคเนาะวินเนาะวินวิน โอเคได้กำไรเนาะได้กำไรตอนนี้ได้40เหรียญเนาะได้40เหรียญเป้าหมายเขาก็ค okay, ือได้ประมาณ60เหรียญเนาะเพราะว่าเขาต้องการกำไร100%เนาะประมาณหกสิบเหรียญนิดหนึ่งโอเคเอาด้วนี่เนาะขายเลยขายขายขายมั่นใจแหงเลยเนาะเราจะมาทดลองเทรดตามสูตรของเขาเบิ่งว่าจะสามารถสร้างกำไรได้บ่เนาะเพราะว่าอันนี้แมนเขาเทรดตามประสบการณ์เนาะตามประสบการณ์ที่เขาเคยเทรดแล้วมันวินเนาะเขาก็เลยมั่นใจเนาะ ถ้าว่าทุกคนจะมีเริ่มมันกจทุกคนต้องได้ฝึกเนาะฝึกโอเควินเนาะวินได้กาไรต้องได้ฝึกหลายๆเนาะถ้าว่าผู้ใดที่เข้ามาเนาะฝึกบเพียงพอแมนยังบ่บ่ทันสานานแมนเชดเสียเนาะถึงว่าเขาจะยุ่นี่ดนปานใดก็ตามเนาะถึงว่าเขาจะเป็นนักเทรดอ่านดนก็ตามถ้าว่าเฮาบ่ฝึกมันก็บรด้เนาะโอเคเนาะันณีในกดขายอีกบันนึงเนาะเงว่วาจะลงมาในบ่เนาะอันนี้แมนเทรนงบน้อยเนาะเทรนงบน่อยปั้นงบส0สเหรียญให้ได้60เหรียญเนาะ เบิว่าจะได้บ่เนาะสำหรับการเทรดเนาะมีได้มีเสียเนาะบริษัทหม่าว่าเราจะได้เสมอไปเนาะแต่ว่าสิ่งสําคัญแมนให้ให้เทรดได้หลายกว่าเสียก็คือได้กําไรเนาะถ้าว่าเทรดเสียเสียส่วนใหญ่ได้ส่วนน่อยแสดงว่าติดลบไ่ได้กาไรเนาะดังนั้นเฮามีพลาดหรือใดก็ตามต้องสุดท้ายมาต้องให้มีกาไรเนาะจึงสมารถเอิ้นว่าเทรดได้กาไรกรณีตามซื้อเนาะเบิวมาจะขึ้นปิดเขียวได้บ่เนาะ ตอนนี้ใน40เหรียญเนาะ40เหรียญเบอร์โอเดนี่จะขึ้นในบนอเนาะเขาจะบอกคูณเงินเราไปเสมอเลยเสียก,ก็าตามเนาะโอเคออเดนี่บวเป็นห่งังเสียบวเป็นห่งังไปเสมอเลยเอาหกเหรียญไปเลยเมื่อกี้ห้าเหรียญเสียเอาไปหกเหรียญเลยโอเคมันจะแห้งเดยนี่เนาะมันจะแหง้ง กดเซลเลยขายบันึงเนาะตอนนี้เสื้อมันว่ามันจะลงมาเป็นแนวใดเพราะว่ามันบอสมาทะลุโซนที่มันเคยขึ้นไปฮอดในจุดจุดนานเนาะผ่านหมาเนาะเบิงอดีตของมันเนาะมันขึ้นไปฮอดจุดนานแล้วมันลงมาเป็นแนวตอนนี้แทงเทียนตัวนี้คือกันเนาะมันบอสมาที่จะขึ้นไปแ้แหงซื้อเริ่มจะหมดวินไปเนาะเมื่อกี้เนาะเกียมอีกจะเล็กจัน้อยเนาะ มันนี่เป็นจุดพักตูวหรือขายต่อเลยแบบนี้เนาเห็นบบนี้มันขายต่อเลยมันเป็นเทียนพักตูวเนาะแลวมันจะลงมาต่อใดกรณีแหงซื้อแทงเทียนนน้อยแบบนี้ในช่วงที่มันอยู่ในกล้องของเทียนใหญ่เทียนแดงนะแต่ว่ามันเกิดมีเทียนเขียวแบบน้อยนะมันหมายความว่ามันพักตูหรือมันจะลงมาต่อใดเนาะก็เลยกดขายเนาะเบอร์วาจะวินบอลโอเควินเนาะตอนนี้ได้ห้าสิบหกเหรียญอีกจะเล็กเจ้น่อยจะหดประมาณหกสิบเหรียญจะได้กำไรหดเป้าเนาะจะได้หยุดเนาะ จะเบิงเนาะเดนนี่เนาะมือโอเคมั่นใจเนาะเดินนี่เนาะมั่นใจมั่นใจเอาเดนนี่ได้ทำการกดซื้อเนาะเบิงว่าจะขึ้นได้บ่อเนาะที่ตามเบิงตอนประมาณหนึ่งวีสองวีเนาะกรณีเป็นแทงเทียนเป็นเนาอส่วนไหลายมันจะขึ้นเป็นเขียวเนาะโอเคเสมอเนาะอีกประมาณหนึ่งอร์ เือว่าวินหลายไม้เนาะวินหลายไม้เนะาะขาพลาดที่ไม้เดียวเนาะเมื่อกี้เนาะออดันนี้จะไปวออันอี้สุดท้ายเนาะขายบันึงเนาะขายขายเพราะว่าอย่างจริงขายเพราะว่ามันบอลสมารที่จะทะลุโซนโซนนั้นนะบอนที่มันเคยขึ้นไปฮอตแล้วมบอลสมารถทะลุขึ้นไปเนาะแน่นอนมันจะลงมาเป็นแดงอันนี้แมนฮาต้องด้เบิรงแทงเขียนและเบิรงพฤติกรรมของตลาดโอเคเนะาะเชื่อว่าวินไปเนาะอันนี้คือ ได้กำไรร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะได้กำไรร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คได้ตามเป้าเนาะอันนี้คือสเตทเมนต์การเทรดเนาะพลาดแต่ไม่เดียวเยวสมอหนึ่งใบเนาะอันนี้แมนเทรดตามสูตรขเขาเอาเองเนาะถ้าว่าเพืที่สนใจอยากเรียนก็สามารถทักมาได้เนาะ